เซียนหมอหญิงแม่ลูกอ่อนตอนที่สามสิบสองเจ้าหนูผู้ฉลาด โอเนเนะเสียงเล็กๆบ่งบอกถึงความไม่พอใจดังขึ้นทันทีเขาเอื้อมสองมือเล็กๆคว้าใบหน้าท่านแม่คนงามของตนเหมือนต้องการจะใช้มือบังหน้าไว้ไม่ให้มอง ซึ่งนั่นทำให้เยี่ยนอีที่กำลังจะหันไปมองอินหลิวเฟิงถูกลูกน้อยดึงดูดสายตาอีกครั้งและรู้สึกขบขันที่เจ้าตัวเล็กรู้สึกถึงภัยคุกคามจึงพยายามแสดงพฤติกรรมการครอบครองเพื่อบ่งบอกว่านางเป็นของตน เจ้ารู้จักหวงของด้วยหรืออ้าเยี่ยนเสี่ยวเป่าร้องตอบเสียงดังเป็นความหมายว่าแน่สิเขาต้องรู้จักอยู่แล้ว ท่านแม่คนงามต้องเป็นของข้าเท่านั้น ฮ่าฮ่าเยี่ยนอีหัวเราะออกมาอดไม่ได้ที่จะหอมเจ้าตัวนุ่มนิ่มอีกครั้งน่าชังจริงๆส่วนเยี่ยนเสี่ยวเป่าผู้น่ารักขณะที่ยังถูกหอมอยู่นั้นเขาก็พยายามที่จะกอดท่านแม่คนงามของตนแต่น่าเสียดายที่มือป้อมๆของเขาไม่แข็งแรงพอเยี่ยนอีจึงไม่รู้สึกถึงเรี่ยวแรงอะไรนัก ทว่ากลับเข้าใจว่าเจ้าตัวเล็กนี้พยายามจะกอดนางหัวใจจากเดิมที่อ่อนนุ่มของเยี่ยนอีละลายกลายเป็นไอหมอกทันทีซึ่งไอหมอกนั้นได้ลอยขึ้นเบาๆทำให้นางรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่เจ้าตัวเล็กรู้สึกว่านั่นยังไม่พอเขาพยายามใช้เรี่ยวแรงเด็กๆของเขาค่อยๆยกศีรษะขึ้นจากนั้นถูๆไถๆไปตามใบหน้าท่านแม่คนงามของตนเยี่ยนอีแววตาของนางเป็นประกาย หัวใจที่เหมือนหมอกควันพลันเปล่งประกายระยิบระยับประหนึ่งลูกไฟที่อัดแน่นไปด้วยความดีใจจนแทบระเบิด ลูกแม่รู้จักถูไถออดอ้อนนางแล้วหรือนี่โอเนเนะเจ้าตัวเล็กยังคงบ่นพึมพำอย่างไร้เดียงสาราวกับว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องจริงจังอยู่ทว่าเยี่ยนอีไม่ได้ยินแล้ว นางกอดกระชับลูกน้อยของนางอย่างมีความสุขรู้สึกเพียงว่าเจ้าตัวเล็กนี้ดูเหมือนจะนุ่มนิ่มและอบอุ่นยิ่งกว่าเดิมฟืดฟืดเยี่ยนอีที่ดีอกดีใจหอมลูกอีกหลายฟอดโอเนเนะ เจ้าตัวเล็กร้องขึ้นอย่างดีใจ ยังยิ้มเผยให้เห็นแผงเหงือกที่ยังไม่มีฟันขึ้นและดูเหมือนจะหันไปยิ้มเหมือนต้องการที่จะยั่วยุอินหลิวเฟิงน่าเสียดายที่เขายังตัวเล็กอยู่ท่าทางที่แสดงออกมายังไม่ชัดเจนนัก จึงไม่มีใครสังเกตเห็นความพยายามของเขาคนอื่นๆจึงเห็นเพียงแค่ว่าแม่ลูกคู่นี้แสดงความรักต่อกันราวกับไม่มีคนนอกอย่างไรอย่างนั้นเออนางหนูอีผู้อาวุโสรองจำต้องเอ่ยเตือนขึ้นว่า เล่นกับลูกเมื่อใดก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ทันพูดจบก็ส่งสายตาให้กับเยี่ยนชิงเป็นความหมายว่าให้เขารีบคุยกับบุตรสาวเร็วเข้า แม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผู้อาวุโสรองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสู่ขอที่ซวงเสวียนจินเอ่ยถึงนั้นเป็นเรื่องจริง ส่วนเรื่องอื่นๆที่เขาไม่เข้าใจเขาสามารถรอจนกระทั่งทุกอย่างเป็นที่แน่นอนแล้วค่อยไปซักสไล่เรียงให้เข้าใจภายหลังก็ได้แม้ว่าเขาอยากจะรู้ตอนนี้ ว่าแม่หนูเยี่ยนจืออีรู้จักซวงเสวียนจินได้อย่างไร และทำให้ซวงเสวียนจินมีใจให้ได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นเด็กน้อยที่เพิ่งจะอายุครบเดือนคนนี้ เขาคงไม่ได้เป็นบุตรชายของซวงเสวียนจินหรอกกระมังมิฉะนั้นจะรีบมาสู่ขอหรอกหรือ อย่างไรก็ตามในใจของผู้อาวุโสรองเต็มไปด้วยความสงสัย ทว่าบัดนี้เขาต้องแสดงตนเป็นผู้อาวุโสที่สำรวมต่อไปก่อนมิอาจบุ่มบ่ามและกระทำการอันใดให้เป็นที่ดูหมิ่นได้อย่างไรเสียก็ต้องสงวนท่าทีเอาไว้และเยี่ยนชิงผู้ซึ่งถูกเตือนสติขึ้นมา เขาอยากแกล้งเอาหูทวนลมจริงๆถึงอย่างไรเขาไม่เพียงแต่ไม่ต้องการให้ลูกสาวแต่งงานเข้าไปอยู่ในราชสำนักเท่านั้นแต่ยังไม่คิดที่จะให้ลูกสาวแต่งงานไปยังเมืองโยตูด้วยดังนั้นเขาจึงกล่าวด้วยท่าทีจริงจังว่า เมื่อครู่เสี่ยวเป่าเพิ่งตกอกตกใจ ต้องปลอบใจกันเสียก่อนเรื่องนี้ยังไม่รีบร้อนนักผู้อาวุโสรองกล่าวถูกต้องแล้วผู้อาวุโสเก้าชอบคำตอบอย่างมะนาวไม่มีน้ำของเยี่ยนชิงนัก ซวงเสวียนจินเดินทางมาไกลหยุดพักเสียก่อนมิดีกว่าหรืออินหลิวเฟิงสถานการณ์ผิดจากที่เขาคาดไว้โดยสิ้นเชิง เหตุใดวิถีของสำนักชางอูถึงได้แปลกเช่นนี้เขาเริ่มรู้สึกประดักประเดดอจริงๆโชคดีที่ในที่สุดเยี่ยนอีก็เอ่ยปากขึ้นว่าซวงเสวียนจิน ข้าพอจะนึกออกแล้วว่าเจ้าเป็นใครโชคดีนัก อินหลิวเฟิงถอนหายใจโล่งอกนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยที่ต้องสื่อสารกับหญิงสาวโดยเฉพาะแม่นางโฉมงามผู้นี้ นางสามารถเพิกเฉยต่อความหล่อเหลาและความสง่างามของเขาไปโดยสิ้นเชิงซึ่งรวมไปถึงฐานะและอำนาจของเขาด้วยหรือว่านางจะชอบชีหลางแห่งตระกูลกู้จริงๆอินหลิวเฟิงเริ่มกังขาในเสน่ห์ของตนองครักษ์ชุดดำผู้นิ่งเงียบมาตลอดเริ่มเห็นเขาลางอะไรบ้างแล้วแค่เริ่มต้นยังมีลางไม่ดีต่อไปเกรงว่าจะยากยิ่งขึ้นไปอีกซวงเสวียนจวินเชิญเจ้าค่ะ เม่ยเอ๋อทำหน้าที่เป็นผู้นำทางที่ดีโดยพาคนที่คุณหนูใหญ่อนุญาตแล้วไปยังหอเจ้าสำนักแม้ว่าเยี่ยนชิงจะไม่เต็มใจให้ผู้ที่เปรียบเสมือนสุนัขจิ้งจอกเข้าไปด้านในห้องแต่บุตรสาวต้องการจะต้อนรับแขก เขาจึงทำได้เพียงรีบตามไปติดๆเท่านั้นแต่ก่อนที่เขาจะเริ่มเดินออกไปนั้นก็ยังไม่ลืมที่จะจัดการเรื่องที่สมควรทำให้เรียบร้อยเหมาะสม ผู้อาวุโสก้าวมองหาโอกาสครั้งแล้วครั้งเล่าที่จะบอกให้เม่ยเอ๋อปล่อยเยี่ยนอู้ที่หมดสติแต่น่าเสียดายที่เขาไม่สบโอกาสเหมาะที่จะเอ่ยปากบอกคงทำได้เพียงอดทนไปก่อนแม้ว่าเขาจะอดทนเพียงใด ผู้อาวุโสรองก็พอจะมองออกหลังจากที่ทุกคนออกไปหมดแล้วเขาก็เอ่ยเตือนขึ้นว่าน้องก้าวข้ารู้ว่าเจ้าอยากสนับสนุนเยี่ยนอู้มาโดยตลอด แต่ตอนนี้ทุกอย่างได้พิสูจน์แล้วว่าเยี่ยนชิงเป็นประมุขสำนักชางอู่ได้อย่างดี ข้าหวังว่าเจ้าจะเลิกแสดงท่าทีอันเป็นปรปักษ์มิฉะนั้นหอผู้อาวุโสจะลงโทษเจ้าพี่รองผู้อาวุโสก้าวไม่พอใจ ชิงถังยังมีคุณค่ากว่าเยี่ยนจืออีมากนัก ข้า อึเช่นนั้นหรือผู้อาวุโสรองตัดบทผู้อาวุโสเก้าและกล่าวยืนกรานว่าข้าไม่คิดเช่นนั้นน้องก้าวเจ้าลองนึกถึงรถมาวิหกสุริยันวิชาปรุงยา การเปลี่ยนแปลงของนางและอย่าลืมนึกถงซวงเสวียน จินหมายความว่าอย่างไรผู้อาวุโสก้าวชะงักเจ้าคิดว่าเยี่ยนจืออีคนนี้เป็นลูกที่เยี่ยนชิงเลี้ยงดูมาอย่างนั้นหรือผู้อาวุโสรองถามกลับผู้อาวุโสก้าวเบิกตากว้างด้วยความตกใจความหมายของพี่รองคือข้าไม่ได้หมายความว่าอะไรข้าแค่อยากให้เจ้าตระหนักว่าเจ้าได้เป็นผู้อาวุโสสูงสุดลำดับสองแล้วเมื่อมีเวลาก็หมั่นบำเพ็ญเพียรถึงจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้า ผู้อาวุโสรองกล่าวอย่างแฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้งหัวใจของผู้อาวุโสก้าวเต้นไม่เป็นจังหวะความคิดบางอย่างแวบเข้ามาชั่วขณะ หรือว่าเรื่องที่เขาสนิทชิดเชื้อกับสำนักคุณอู๋ได้ล่วงรู้ไปถึงหูของผู้อาวุโสรองแล้วแต่เมื่อเขากลับมาคิดดูก็รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามขณะที่เขากำลังปรับจิตใจให้สงบอยู่นั้นผู้อาวุโสรองก็ออกไปแล้วปล่อยให้เขายืนตกใจอยู่ที่เดิม หลังจากนั้นอีกครู่ใหญ่เขาจึงเดินออกจากห้องโถงไปและในเวลาเดียวกัน อีกคนที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเช่นเดียวกัน อินหลิวเฟิงผู้ตกใจปนสงสัยเขากำลังมองสตรีผู้งดงามพร่างพรายตรงหน้าผู้นี้อย่างมึนงงเจ้ารู้ได้อย่างไร